ความยืดหยุ่นในการเล่นของเวียดเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าทึ่งของเขาแม้ตำแหน่งการเล่นส่วนใหญ่ของเขากับเลเวอร์คูเซ่นคือการเล่นกองกลางตัวรุกฝั่งซ้าย แต่ไม่น่าเป็นไปได้ที่โค้ชอาร์เนอร์จะปรับเปลี่ยนจากระบบการเล่น 4-3-2-1 ซึ่งนำทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีสมัยที่ 20 นายใหญ่ชาวดัตช์สามารถพัฒนาเวียดในการเล่นตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายได้ โดยนักเตะจะเล่นปีกซ้ายที่สามารถวิ่งตัดเข้าไปด้านใน นั่นหมายความว่าจะทำให้เขามีโอกาสยิงประตู หรือสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้มากยิ่งขึ้น แผนนี้อาจจะไปได้สวยโดยเฉพาะถ้าลิเวอร์พูลจัดการคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายฟอร์มแรงจากบอร์นมัธมาร่วมทัพได้สำเร็จ เพราะฟูลแบ็กชาวฮังการีสามารถประสานงานกับเวียดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เกมรุกโหดยิ่งขึ้น ออปชั่น 3 False Nine และหน้าต่ำ เวียดเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้ประโยชน์จากแทคติกอันเป็นเอกลักษณ์ของชาบีอลอนโซในช่วงระหว่างที่เขาทำงานร่วมกันที่เลเวอร์คูเซ่นซึ่งรวมถึงการเล่นในตำแหน่งที่หลากหลายเช่นหน้าต่ำและ False Nine ขณะอยู่ในถิ่นไบอารีนา มีความเป็นไปได้ที่เวียดจะถูกจับไปเล่นในตำแหน่งดังกล่าวเป็นครั้งคราวเนื่องจากบอสอาร์เนอร์เคยใช้ดีอาร์สวมบทบาทนี้มาแล้วเมื่อซีซั่นล่าสุด รวมทั้งในเกมที่เดอะเรดไล่ต้อนเลเวอร์คูเซ่น 4-0 ที่แอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส จากกรณีที่ดาร์วินนูนเยสเตรียมย้ายทีมทำให้ลิเวอร์พูลต้องกระโจนเข้าสู่ตลาดนักเตะเพื่อหาหน้าเป้าคนใหม่ แต่ถ้าหากพวกเขาไม่สามารถเซ็นกองหน้าเข้ามาเพิ่มได้งานนี้เวียดคงต้องโดนจับเล่นตำแหน่ง False Nine ในบางเกม คุณสมบัติที่หลากหลายของเวียดอันตรายมากๆในการยืนพื้นที่ตรงกลางตั้งแต่การครองบอลเหนียวแน่นและการเลี้ยงบอลคล่องแคล่วไปจนถึงการมีสายตาเฉียบคมในการยิงประตู รวมทั้งความสามารถในการดึงกองหลังคู่แข่งให้หลุดตำแหน่งถือเป็นสิ่งสำคัญมากในการเล่นพื้นที่นี้ นอกจากนี้เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเยอรมนีอาจจะใช้ความสามารถส่วนตัวของเขาในการเปิดพื้นที่ด้านหลังแนวรับคู่แข่ง เพื่อให้ผู้เล่นริมเส้นได้ใช้ประโยชน์ในการโจมตีและทำประตูได้ด้วย